อันนี้ก็คือทางที่จะเข้าสวนฮะแล้วเข้าไปบ่อน้ำใหญ่นะฮะ ตรงนี้มันก็จะเริ่มตั้งแต่ มะปรางลิ้นจี่มาเอานี่ไงฮะตะลิงปิงเดี๋ยวใครจะเก็บเอาไปเอาไปเลยก็เลยบรรนุจะเป็นมังคุด นะฮะ ชมพู่ทูนเกล้านะฮะแล้วก็จะมี มะม่วงเขียวเสวยนะฮะครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณสวนผลไม้ครับ แต่มันจะจัดนะฮะว่าแต่ละ กลุ่มจะอยู่ต่างหากกันครับ อกล่อง เป็นเกษตรกรรมยั่งยืนอันนี้ก็อันหนึ่งนะฮะตัวอย่างนะมะม่วงพวกนี้พอต้นพวกนี้มันโทรม พอถ้าเกิดว่าต้นแม่มันตายนะลูกมันเกิดขึ้นมาอีกเยอะแยะแล้วอย่างเงี้ยนะถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนมะม่วงชนิดนี้เราไม่เอาเราก็ไปหายอดอย่างอื่นมาเสียบฮะจะมาเสียบยอดหรือมาเสียบข้าง อ่ะหรือจะทำเป็นมะม่วงแฟนซี อ่ะก็คืออ่ามีหลายๆชนิดในต้นเดียวกันก็สามารถที่จะทำได้ นะฮะ ขี้เหล็กนะฮะ สำหรับเวลาที่แกงขี้เหล็กนะฮะใครที่เครียดนะฮะถ้ากินแกงขี้เหล็กแล้วมันจะทำให้นอนหลับนะฮะผมเองที่พื้นที่ตรงนี้นะฮะเราถูกน้ำท่วมหมด ท่วมชนิดที่ว่าท่วมขังอยู่สามเดือนนะฮะแล้วก็ต้นไม้ตายหมด แล้วพอหลังจากน้ำลดแล้วตอนนั้นเนี่ยนะฮะ นายอำเภอกับเกษตรอำเภอมาหา แล้วก็ตอนนั้นแกมาแกก็เอาต้นขี้เหล็กมาให้ ผมก็นึกถึงว่าไอ้ขี้เหล็กกูจะไปทำอะไรวะแถวนี้มีเยอะแยะมากมายใช่ไหมฮะ ทีนี้ไอ้เราจะทิ้งก็ยังไงมันเป็นไม้มงคลก็คือนายเอามาให้ ผมก็แล้วขี้เหล็กปลูกไว้โน่นนะฮะตามแนวโน่นฮะยี่สิบห้าต้น พอสี่เดือนเนี่ยนะฮะเก็บไปขายได้อาทิตย์ละยี่สิบบาทสี่สิบบาทหกสิบบาทแปดสิบบาทถึงอาทิตย์ละสองร้อย นะฮะและขายตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้นะฮะมันเป็นไม้มงคลเลยนะขี้เหล็กที่ต้นใหญ่ๆต้นหนึ่งเนี่ยนะฮะ ถ้าเราตัดมานะฮะ เราจะขายได้เนี่ย จะไปขายฮะนะฮะมันมีต้มไปขายแล้วก็ขายกำเอาไปขายนะฮะขี้เหล็กต้นหนึ่งเนี่ยนะฮะ มันจะให้ ตังเราเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะฮะ ประมาณ ยี่สิบบาท ปีหนึ่งมีห้าสิบสองอาทิตย์ฉะนั้นขี้เหล็กต้นหนึ่งมันให้สตังค์เยอะนะฮะแล้วก็จะวนไปนะฮะ แล้วไม้ทุกชนิดถ้าจะมีคุณภาพต้องสามสิบปีขึ้นไป ฉะนั้นในพวกไม้ขี้เหล็กเหมือนกันฮะถ้าสามสิบปีขึ้นไปแล้วเนี่ยถ้าเราเอาไปกลึงหรือเอาไปนั่นนะฮะลายมันจะสวยมากไอ้ที่เขาไปทำกรงนกทางใต้ฮะ เห็นไหมฮะลายมันจะสวยนะฮะครับไอ้ไม้ขี้เหล็กเนี่ยนะฮะครับ เออ อันนี้ก็ไม้ดั้งเดิมฮะ อันนี้ต้นมะหวดใครรู้จักต้นมะหวดบ้างฮะ มันจะมีอ่าลูกมันจะกินเหมือนกับลูกว่าฮะ ครับ ปกติแล้วอ่าจะไม่ค่อยมีแล้วฮะนี่หายาก ทางอ่าเขาเรียกต้นปงน้ำ นี่ก็ไปที่ใบดิบเนี่ยก็ไปกินกับส้มตำแต่ถ้าเกิดว่านะฮะเราเอาไปแกงส้ม ใส่ในแกงส้มได้นะฮะ แต่ว่าประโยชน์แล้วสมัยก่อนนี่เขาปลูกไว้ตามตลิ่งฮะสมัยก่อนมันใช้การโดยเดินทางโดยใช้เรือ เรือมันจะมีคลื่นมันทำให้ตลิ่งพังอันนี้เขาก็จะเอานี้ไปกันตลิ่งฮะ เห็นไหมแก้วมังกรมันขึ้นไปนู่นนะฮะพอเวลาหน้ามันออกลูกจะมีลูกอยู่ข้างบนเต็มเลยแล้วเราก็เก็บไม่ถึงห่อไม่ได้ก็เอาไว้ให้นกให้หนูมันอันไหนที่มันออกข้างล่างเราก็เอากินตรงนั้น อันนี้จะเป็นต้นมะตาดฮะไอ้ต้นมะตาดนี่มันจะเป็นสัญลักษณ์ของคนมอญ นะฮะถ้าเกิดว่าบ้านใครที่มีต้นมะตาดนะฮะตามที่เราไปเจอนะเรารู้เลยว่านั่นคือคน กลุ่มชาติพันธุ์พวกคนมอญเก่าที่ราชนิยมเนี่ยจะมีกลุ่มหนึ่งฮะ อันนี้มะตูมแขก ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับนะฮะใบมันจะหอม ครับ อันนี้อ้อยที่เอาไปคั้นน้ำอะฮะอันนี้เป็นสุพรรณห้าศูนย์ ปุ๋ยน้ำนะฮะเวลาปลาที่มันนอกน้ำนะฮะเราก็เอามาทำปุ๋ยแล้วเอากลับไปใส่ใน ข้าวเราใช่ไหมอันนี้ก็ใช้หลักการก็คือเรื่องของกระบวนการการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นโปรตีนโปรตีนเป็นแหล่งเกิดไนโตรเจนใช่ไหมเวลาปลานอกน้ำปั๊บเอามาหมัก พอหมักปั๊บเนี่ยเราก็จะได้ตัว N นะฮะจริงๆแล้วในปลาเนี่ยเนื้อปลาได้ตัว N นะฮะ ข้างในปลาเลือดปลาได้ตัวกลางตัวท้าย พืชต้องการธาตุอาหารหลักก็คือ เอ็น พี เค ฮะอันนี้ก็จะได้ครบ ครับผมนะสะเดาดำนะฮะ
เอาเป็นยาฆ่าแมลง
ปลาช้างเหงา หรือว่าหนานเฉาเว่ย
ร้านเฉาเว่ย
ใช่ครับ
ต้นใหญ่
มหาการว่านงอกนะฮะงาช้างหนานเฉาเถาเอ็นอ่อน อันนี้อันนี้พญาไร้ใบ นะฮะ อันนี้เบญจรงค์ฮะ เบญจรงค์มันจะมีไอ้ที่มันมันมีมันมีห้าสีฮะมันจะมีหลายชื่อนะฮะออมแซบนาลีริมทางตำลึงหวานนะฮะใช่ครับ ครับ ต้นโป่งฟ้านี่ที่เขาคนที่อยากเลิกบุหรี่เขาจะเอาใบไปเคี้ยว นะฮะครับ จะเป็นรูๆโป่งฮะ สมุนไพรนะฮะ มันก็จะมีตั้งแต่ อันโน้น ทองพันช่างนะฮะ ที่สีขาวๆนะฮะ ทองพันช่างอังกาบหนูสีเหลืองสีม่วงนะฮะแล้วก็อันนี้สังกรณี มารประสานกายว่านตะขาบตะขาบบินเขยตายนะฮะแล้วก็เหงือกปลาหมอปอกระบิดโป่งฟ้าพญาไร้ใบ มหาการว่านงอกงาช้างหนานเฉาเถาเอ็นอ่อนนะฮะ ครับอันนี้ก็จะเป็น เหมือนกับตู้ยาชุมชน นะเวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเราก็จะมาใช้ สมุนไพรที่นี่นะฮะ